ไทยจะแสดงก็คือว่าเรายอมรับไม่ได้ เพราะว่ามันมีความไม่ชัดเจน การบริหารพื้นที่เนี่ยว่าจะมากระทบกับเราหรือไม่
หลังจากที่รัฐบาลไทยมีท่าทีชัดเจนว่าไม่สามารถให้กัมพูชารุกล้ำอธิปไตยดินแดนไทยเพื่อพัฒนาพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารได้หากกรรมการมรดกโลกยังดึงดันจะประท้วงด้วยการเดินออกและถอนตัวจากการเป็นภาคมรดกโลกพร้อมอ้างยูเนสโกไม่ควรดำเนินการให้เกิดความขัดแย้งและอาจก่อให้เกิดความรุนแรงสูญเสียชีวิตและอาจลุกลามเป็นสงครามระหว่างประเทศได้ ล่าสุดที่ประชุมกรรมการมรดกโลกที่บราซิลยอมเลื่อนการประชุมเพื่อพิจารณาไปปีหน้าที่ประเทศบาเรนความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรและไทยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรับศึกในปีหน้า
อาจารย์ครับ เรื่องนี้เนี่ย ปัญหามันคืออะไร
อืม
อยากให้อาจารย์คลายปมครับ
อาจารย์ลองดูแผนที่นี้สักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วอาจารย์จะเห็นอะไรบางอย่าง พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับอยู่ด้านนี้ พื้นที่ของประเทศกัมพูชา
ครับ
อยู่ติดกันที่หน้าผาเส้นสีแดงนี้ เป็นเส้นที่ลากบนสันปันน้ำ
ครับ
แปลว่าอะไรสันปันน้ำแปลว่าสันที่สูงสุด น้ำมันตกมาถ้าน้ำฝนตกลงมาแล้วไหลไปฝั่งไหนต้องถือว่าฝั่งนั้นเป็นเจ้าของ เพราะสันสูงสุด
อ๋อ ครับ
เราเคยไปทำสัญญาสนธิสัญญากับฝรั่งเศส แต่เดิมว่าเราจะใช้สันปันน้ำเป็นตัวแบ่งแดน
ครับ
ไม่ต้องไปปักหมุดจะล็อก
อ๋อ
ตกลงส่วนที่น้ำไหลมาทางด้านนี้ก็จะเป็นของ เขมร
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่คราวนี้ เขมรเนี่ย ไปฟ้องกับศาลโลกเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
บอกว่าปราสาทพระวิหารที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของเขาและเราเนี่ยเสียที
ครับ
ศาลโลกเนี่ยใช้กฎหมายปิดปากเราว่าเราเนี่ยทำไมไปยอมรับแผนที่โดยที่เราเนี่ยไม่ทักท้วง
ครับ
เขาเรียกว่ากฎหมายปิดปาก
อืม
ตกลงเมื่อเราเนี่ยไม่ทักท้วงมาเขาเขาก็เลยตัดสินให้เขมรเนี่ยให้เป็นเจ้าของปราสาทพระวิหารซึ่งมีมีอยู่แค่ตรงเนี้ย
อ๋อ
คราวนี้เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
ก็เลยไปมีแนวตามมติครม.ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราก็กันที่ตรงนี้ไว้ว่าเป็นดินแดนให้ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่แต่อย่ามายุ่งเกี่ยวกับบริเวณที่นอกเส้นสีเหลืองนี่นะ
อ๋อ
แต่คราวนี้
ครับ
เมื่อสองสามปีที่แล้ว
ครับ
ในสมัยรัฐบาลสมัคร ปรากฏว่านพดลปัทมะกับสมัครสุนทรเวช
ครับ
จะเอาใจฮุนเซนเพราะฮุนเซนเนี่ยกำลังหาเสียงในกัมพูชา
ครับ
ปปชเนี่ยชี้มูลและบอกเลยว่า ไม่น่าที่จะต้องไปเอาเอาใจการเมืองต่างประเทศแล้วทำให้เราเสียเปรียบ
อ๋อ
ก็เลยดันไปยอมให้เขมรขึ้น ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงผู้เดียว
เอา
พอถ้าเขมรขึ้นมรดกโลกแต่เพียงผู้เดียว
ครับ
แล้วเราก็ไปยอมเขาอีกว่า
อืม
มี Joint Communique ก็คือมีการแถลงการร่วม
อ่า
นะครับ
ครับ
จะยินยอมให้กับเขาในการพัฒนาพื้นที่ด้วย โอ
โอ้้
คราวนี้เขมรก็เอาใหญ่เลยว่า
ครับ
ถ้าจะจดทะเบียนพัฒนามรดกโลกปราสาทเฉยๆมันไม่ได้
ครับ
มันจะต้องไปเอาพื้นที่ด้วย
อ๋อ
และพื้นที่เขาก็งัดเอาแผนที่ฝรั่งเศสที่มาทำ ทำแบบกินแดนประเทศไทย
ครับ
มันไม่ใช่เส้นสีเหลืองนี่แหละครับมันลากเส้นเข้ามาในนี้เลยนะ
โอ้
ตกลงลุกเข้ามาอีก สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรตกลงเขมรก็บอกว่าเป็นพื้นที่ของเขา
อ๋อ
ไอ้คนกลางทั้งหลายก็เลยบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนเพราะต่างคนต่างอ้างสิทธิ์
อืมเราอ้างอ้างว่าเป็นของเรา
เรา เราต้องบอกว่าเป็นของไทย
อืม
เราไปบอกว่าเป็นทับซ้อนเท่ากับว่าเรายอมไปครึ่งหนึ่งอ่า
อ๋อ
คราวนี้พอเวลาเขาจะพัฒนาอันนี้เนี่ยมันจะพัฒนาแต่ปราสาทเนี่ยมันทำไม่ได้
<laughs> ครับ
จะเป็นมรดกโลกมันต้องพัฒนาพื้นที่ข้างเคียงด้วย
อืม
เขมรก็จะพัฒนาพื้นที่ในบริเวณอ้างว่า
ครับ
อยู่ในเขตตามแผนที่ของฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่าหนึ่งต่อสองแสน
ครับ อืม
นะครับ
เอออาจารย์ที่เขาจะประชุมกันที่เขาประชุมกันที่บราซิลเนี่ยเขาจะเอาพื้นที่แถบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยไอ้พื้นที่ที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่รอบนอกนั่นแหละครับจะเอาด้วย
ไอ้ตัวปราสาทนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไอ้ตัวปราสาทเนี่ยเราเนี่ยเคยยอมรับเราก็เป็นสุภาพบุรุษเราก็ไม่ว่าอะไร
อ่า
แต่ไอ้พื้นที่อีก สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยแหละครับถ้าเขาลงไปพัฒนาเมื่อไหร่ต่อไปในอนาคตเขาก็จะค่อยๆอ้างว่าอ้าว
อ่า
แล้วตอนนั้นทำไมไม่ว่าอะไรล่ะ
อ๋อ
โอ้เราก็ไปพัฒนาตกลงกฎหมายก็มาปิดปากเราอีกต่อไปในอนาคต
อ๋อ
มันก็ค่อยๆลุกเข้ามา
ครับ
คราวนี้ไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เขมรเนี่ยก็ใช้เทคนิคเหมือนกับคนไทยที่ชอบบุกรุกที่สาธารณะเหมือนกัน
อ๋อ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 ครับ
ค่อยๆเอาคนมาตั้งบ้านตั้งเพลิง
อ๋อ
มาขายของที่ระลึก
อ่า
มาตั้งบ้านแล้วไม่กลับไปแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็มีตั้งวัดสักวัดหนึ่ง
อ๋อ
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะ
ในพื้นที่ของเรานั่นแหละครับ
ครับ
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้
ครับ
เราก็เลยต้องลุ้นกันใจขาดเลยว่าที่บราซิลเขาจะมีการพิจารณาเรื่องนี้เขาจะว่าอย่างไร
เออ ครับ
ผมคิดว่าโชคดี
ครับ
เราได้มาส่วนหนึ่งแม้จะไม่ได้ถึงที่สุด
อืม
ถ้าได้ถึงที่สุดมันต้องมีมติบอกยกเลิกไม่ให้ปราสาทพระวิหารไม่ให้พื้นที่กับเขมรจดทะเบียนเลย
แต่การที่เลื่อนออกไปอีกหนึ่งปีเนี่ยอาจารย์
อืม
ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราไหม
โอ้แน่นอนเพราะว่าเขมรเนี่ยเขาเตรียมการล็อบบี้ไว้แล้วฝรั่งเศสอยู่ในคณะกรรมการด้วยตกลงฝรั่งเศสเขาก็ต้องเข้าข้างแผนที่เขาสิ
ครับ อืม ใช่
ถูกไหมถ้าเขายอมรับเขาก็เสียหน้า
ครับ อืม
ตกลงเราเนี่ยก็จวนเจียนเต็มทีแต่ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมี
ครับ
มีมาตรการและมีวิธีการไม่เลวนะ
นะฮะ
อ่าถือ
มันมีปัจจัยอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดความสำเร็จครั้งนี้ได้อาจารย์
ผมคิดว่าประการที่หนึ่ง รัฐบาลไทยในช่วงประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์สุดท้าย
ครับ
เริ่มที่จะมีมติแข็งกร้าวออกไปชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
บอกว่าถ้าที่ประชุมของ มรดกโลกพิจารณาเรื่องนี้และลงมติเมื่อไหร่
ครับ
เราจะขอเดินออกจากที่ประชุมแสดงความประท้วงไม่พอใจ
อืม อ๋อ
เพราะพื้นที่ไทยคุณจะไปพิจารณาให้ประเทศอื่นได้ยังไง
อืม
ประการถัดไปนายกอภิสิทธิ์พูดชัดเจน
ครับ
ว่ายูเนสโกเนี่ยซึ่งเป็นตัวแม่ของคณะกรรมการมรดกโลก
ครับ
มีหน้าที่ในการในดูแลเรื่องการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมและสันติภาพ
ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่ายูเนสโกไปตัดสินอย่างนี้เท่ากับว่าเป็นตัวชนวนให้เกิดสงครามอาจจะเกิดการปะทะอาจจะเกิดการ
อ๋อ
ผู้คนบาดเจ็บล้มตายได้ที่ชายแดนเพราะคนมันไม่พอใจ
อ๋อ
ตกลงยูเนสโกไม่น่าจะมีพฤติกรรมไม่น่าจะมีวัตถุประสงค์อย่างนี้โอ้เราก็ยันไป
อ๋อ ครับ
ขณะเดียวกัน
ครับ
ไอ้เอกสารทั้งหลายที่เขาจะเอามาเนี่ยนะครับเอาเอามามอบเวียนเอกสารทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
จะด้วยเหตุใดก็ตามเขมรเนี่ยปกติเขามีกฎเกณฑ์อยู่ว่าต้องส่งเอกสารอย่างน้อยหกสัปดาห์ก่อนหน้าการประชุม
ครับ
แต่เขมรมาส่งเพียงแค่วันสองวันก่อนหน้าการประชุม
อ๋อ
ประเทศไทยก็ชี้เลยว่าผิดกฎเกณฑ์ทำอย่างนี้ไม่ได้อ่าคราวนี้ประธานเที่ยวนี้เป็นบราซิล
อัน อันนะ ครับ
ประธานก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราเนี่ยเที่ยวนี้ทำไปแล้วเขาเกิดทะเลาะกันเขาเกิดตีกันเขาเกิดสงครามระหว่างประเทศ
ครับ อืม
บราซิลจะเสียชื่อ
อ่า
ตกลงประธานก็พยายามบอกว่า เอาละถ้าอย่างนั้นไปคุยกันเสียก่อนได้ไหม
อ๋อ
ถ้ายังคุยกันไม่ได้เราก็เลื่อนไปสักปีหนึ่งดีไหม
โอ
ตก้ลงในที่ประชุมเขาก็เลยยอม
แกเป็นแชมป์บอลเนี่ย
เออ
เคลียร์บอลออกเลย <laughs> โอ้
เคลียร์บอลออกเลย ก็เลยจะเป็นปีหน้าที่จะไปกันที่เมืองบาเลน
อ๋อ
ที่บาเลนเนี่ยก็จะมีการประชุมอีกหนึ่งปีเต็มๆจากวันนี้ ส่วนสำคัญเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ที่ผมเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ผมคิดว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราเนี่ยสำคัญมาก
อ๋อ
ผมคิดว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
ก็พยายามกระตุ้นและแข็งกร้าวมากกว่ารัฐบาลอีก
อืม
บอกว่าต้องเอากองกำลังไปขับไล่พวกชาวบ้านที่มายึดที่ตรงนี้อยู่เออให้ขับไล่ไปอ่าขณะเดียวกันที่เราเคยมีบันทึก
อืม
ความเข้าใจซึ่งกันและกันที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู
ครับ
ในสมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยบอกให้ยกเลิกไปเลยเออเราก็แข็งกร้าวไปอีกทางหนึ่ง
อืม ครับ
ก็เป็นการสร้างอำนาจต่อรองให้กับรัฐบาลไทยเหมือนกันเพราะ
อ๋อมวลชนที่เคลื่อนไหวแล้วก็รัฐบาลเนี่ยเอาด้วย
อ่าไปในทางเดียวกันแต่ขณะเดียวกันมวลชนไปแรงกว่าตกลงรัฐบาลก็
ครับ ครับ
วิธีเจรจาก็มีคนแรงก็มีคนเบา
อ๋อ
อ่าก็เกลี้ยกล่อมกันได้พอสมควร
ครับ ครับ
และ เอ เอส ที วี เขาก็เล่นกันเต็มที่เลย
ครับ
ในการพยายามผลักดันให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ตกลงมันก็เลยมีทั้งไม้แข็งมีทั้งไม้นวมปัจจัยอีกอันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสำคัญนะ
อะไรครับ
ก็คือว่า เขมรคงต้องดูท่าทีด้วยถ้าเกิดรบกันหรือเกิดปะทะกันจริงๆแสนยานุภาพของเขมรกับแสนยานุภาพของทหารไทยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย
อืม
ตกลงของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าตกลงเขาทุกอย่างในโลกนี้มันก็ต้องชั่ง
เฮ้ย
และขณะเดียวกันปัจจัยในประเทศเขมรเอง ฮุนเซนเนี่ยก็มีการเมืองภายใน
ครับ
จะเป็นอย่างไรในเรื่องนี้เขาเลยเอาวะปีหน้าค่อยว่ากันก็ได้เลื่อนไปอีกปีหนึ่ง
ก็เมื่อก่อนเห็นท้าเราเย้งเย้งเนี่ยนะครับอาจารย์
นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็เอาละก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น
เอ๊ะแล้วหนึ่งปีที่เหลือเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรครับอาจารย์
ผมคิดว่าต้องเตรียมรีบเจรจา เรื่องตาม เอ็ม โอ ยู ที่คุณชวนหลีกภัย
อืม
ให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรไปเซ็นกับเขมร
ครับ
ก็คือว่า รีบปักปันเขตแดนตกลงเรื่องเขตแดนกันเสียจะเอาสันปันน้ำ
อืม
หรือจะเอาแผนที่ต่างๆที่มีแผนที่หลายฉบับจะเอากันยังไงถ้าตกลงเขตแดนได้จบ
ครับ อ๋อ
พอตกลงเขตแดนอ้าวเขตของมึงมึงจะไปจดทะเบียนมึงอยากจะทำอะไรจะไปตั้งบ่อนตั้งซ่องเชิญตามสบายเลย
ครับ
เขตของเราเราจะทำอะไรเรื่องของเรามันจบใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันยังจบกันไม่ได้มีทางไหมที่เราจะเริ่มบอกว่าเราไม่ต้องไปพูดเลยว่าเป็นที่ของใครเรามาพัฒนาร่วมกัน
เออ
เออไม่ต้องไปสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่นั้นและคุณก็ไม่ต้องไปจดทะเบียน
ครับ ครับ
ถ้าจะจดทะเบียนก็จดร่วมกันเอาที่ที่มีสตนาวที่อยู่ในเขตไทยเอาที่เขตไทยจดด้วยไปทับพร้อมๆกันเป็นการว่าเราจดทะเบียนร่วมกันทั้งสองฝ่ายอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ถ้าถ้าแบบนี้ก็พอเดินได้
เอาละอาจารย์ครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวนี่ผมเห็นทั้งรัฐบาลก็ดีมวลชนก็ดีกลุ่มพันธมิตรก็ดีออกมาเคลื่อนไหวกันอย่างรุนแรง
อืม
และก็เราทำให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ซึ่งเป็นพรรคการเมืองหนึ่งแล้วก็พูดง่ายๆพรรคการเมืองต่างๆทุกพรรคเนี่ย
เออ
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ต้องหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะต่อสู้เพื่อดินแดนใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่ครับและจริงๆแล้ว ทุกพรรคการเมืองทุกคนต้องคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
ครับ
ลูกหลานของเราในอนาคตจะได้เห็นว่าเราต่อสู้เพื่อประเทศชาติผมพออาจารย์หยิบขึ้นก็ทำให้ผมเห็นอยู่เหมือนกันนะว่า พรรคการเมืองบางพรรคนอกจากไม่ไม่เดินตามแล้วยังขัดขาด้วย
อืม
อาจารย์เห็นไหมว่าพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทย
ครับ
บอกว่านายกกำลังเล่นบทการเมืองเกินจริง
อันแน่
นะพอพอเขาเลื่อนไปไปว่านายกว่าเล่นการเมืองเกินจริง over action
อ่า อืม อันแน่
เป็นการกลบกระแสศพหรือคนเสียชีวิตเหตุการณ์สลายการชุมนุมการแสดง
ยังเอาเรื่องเก่ามาพูดอีกกับเรื่องของประเทศเนี่ย
เออ ผมมานั่งคิดดูคนที่บอกว่าสนิทกับฮุนเซน
เออ
เป็นที่ปรึกษาฮุนเซน
อืม
เป็นที่ปรึกษารัฐบาลกัมพูชา
ครับ
คือคุณทักษิณใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
แล้วทำไมไม่พูดกับฮุนเซนทำไมไม่พูดออกมา
เออ
ว่าเขากัมพูชาควรจะต้องรู้จักประนีประนอมรู้จักเห็นอกเห็นใจบ้านเกิดเมืองนอนของเราด้วยใช่เปล่า
ใช่อาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะถ้าคุณทักษิณทำเนี่ยผมว่าได้ได้เสียงได้คะแนนได้ที่เป็นที่ยอมรับของคนว่าเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศที่เรื่องสิมาลักษ์
เออ
เรื่องเล็กๆโอ้โห
ที่หาว่าจารกรรมตารางเครื่องบินใช่ไหมเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
แล้วก็ไปเจรจาให้ส่งตัวแทนของตัวเองไปเจรจาให้แต่เรื่องนี้
เออ เรื่องใหญ่ของบ้านเมือง
เออ เป็นนกปากเจ็บ
เออ <laughs> กลายเป็นนกปากเจ็บไปเรียบร้อยไม่ไม่มีเสียงเลย
เออ
โอ้
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่จิ๋วเหรอ
เออ
เออก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะ
ก็คราวนั้นนี่เรื่องคุณทักษิณก็อุตส่าห์เดินไปเจรจงเจรจาอะไรใช่ไหมอาจารย์
แล้วออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ฮุนเซนกำลังจะปลูกบ้านหลังใหญ่ไว้รองรับทักษิณชินวัตรจะมาเป็นที่ปรึกษาจำได้ใช่ไหม
ครับ ใช่
โอ้แสดงว่าพลเอกชวลิตก็สนิทกันสิ
ใช่
เอ๊ะแล้วเราทำไมไม่ได้ยินล่ะ
นั่นน่ะสิแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง
เออ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยอาจารย์ จะต้องเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องไม่ใช่เป็นตอใช่ไหมครับ
ตกลงเราก็มีนกปากเจ็บเยอะเหมือนกันนะ
ครับ